ไปสายต่อไปนะคะ คุณยายตุ่มนะคะ อยู่ในสายคุณยายสวัสดีค่ะ จากนครพนม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
ยายว่าว มีว่าวภาษาอีสาน
เออ
ค่ะ
กับยายแน่
ค่ะ คุณยายตุ้มค่ะ มีเรื่องอย่างมาปรึกษาโนบอกให้ฟังแน่ค่ะมื้อนี้
โอ้คนจะพูดเลยว่าภาษาลาวแห่งชาติเลยค่ะมันว่าบอกของไทยนะโอ้ยเราจะถามเรื่องไอ้เกี่ยวกับเงินกยศของลูกไปยืมค่ะยืมเรียน
ฮะ จ้
ครับ
แต่ปี 47 48นั่นแหละจ้าเรียนราชภัฏสกล
า
ครับ
บางนี้แหละยืมมา40,000แล้วส่งไปแล้ว
อืม
เนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยยังเหลืออยู่14,000ยังไม่ได้ส่งนะและเมื่อวันที่24
ค่ะ อืม
กุมภาที่ผ่านมานะมีเขาว่าเขาเป็นมาจากสำนักทนายความกยศที่นักเรียนยืมเรียนนั่นแหละว่ามาถ่ายรูปบ้านแล้วว่าเพราะว่าเขาจะฟ้อง
ครับ
ยายก็เลยว่าโอ๊ยถ้าฟ้องก็ไม่มีฟ้องแล้วบ้านเจ้างองอก็ไม่มี ก็เลยว่าอย่างนี้แหละอะไรก็
อืม
แล้วลูกแม่น่ะ
มันติดธนาคารหมดแล้ว
ลูกแม่ตุ่มอ่ะ ลูกแม่ตุ่มอ่ะทำงานอะไรอ่ะจบแล้วทำงานอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำค่ะยังอาศัยอยู่กับกินอยากอยู่กับพ่อแม่นี่แหละค่ะ
โอ้ยตั้งแต่ปี47 จนบัดนี้เนี่ยเห
ยังไม่ได้ทำงาน
อืมค่ะ
รอ ไม่ทำมาหากินเหรอ
ก็ช่วยแม่แหละปลูกผักปลูกหญ้าอยู่บ้านนี่แหละค่ะ
อืม
อืม
ที่โทรมาถามจะถามว่ายังไงอ่ะที่โทรมาถามจะถามว่าอย่างไร
ทำสวน อยากจะถามว่าอันเคยได้ยินอยู่ในโทรทัศน์ว่าเห็นว่า นายกประยุทธ์ว่าเพิ่นยกเลิกไปแล้วอันนี้เพิ่นบ่ได้ฟ้องได้ร้องหยังเพิ่น
อืมเกี่ยวกับการฟ้องร้อง
ดิฉันละว่าจังสงสัยเพิ่นจะฟ้องอีหลีอยู่บ่นะคะ
อืม คืออย่างนี้ตอนนี้นโยบายก็คือว่าไอ้ทรัพย์สินของป้าเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วเขาอายัดไว้ทั้งหมดแล้วจนกว่าจะชำระหนี้หมดนู่นแหละเขาไม่ยึดคืนก็จริงเขาไม่ยึดก็จริงแต่ทำอะไรไม่ได้
อืม
โอนก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ป้าก็ต้องชำระหนี้แหละครับป้าต้องเอาตรงนี้ก่อนนะป้านะมีมากมีน้อยจ่อย
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆผ่อนจ่ายไปลูกเราก็ต้องมีความรับผิดชอบแหละลูกไม่รับผิดชอบพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบ
อืม
นะครับเพราะอะไรล่ะเพราะไปเอาเงินหลวงเขาไปเรียนหนังสือเรียนแล้วจบแล้วไม่ทำงานไม่มีเงินไปคืนเขา
โอ้ค่ะ ค่ะ ม
ไม่คืนัเขาเรา
อืม
นไปสอบบรรจุไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องชดใช้อ่ะ เออจะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันต้องรับผิดชอบและคุณยาย
ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้
อืมค่ะ
ก็เพื่อที่จะไม่ให้เขาไปอายัดอะไรเนี่ยยายก็จะผ่อนจ่ายไหมล่ะเดี๋ยวผมจะติดต่อกยศให้
ก็จะผ่อนอยู่แต่ถ้าผ่อนมากก็ไม่มี
ก็ผ่อนน้อยไง
อืม
14,000นะประมาณสักเดือนละ500นี่ได้ไหม
เอาเท่าไหร่ก็ผ่อนไปเถอะแต่อย่าไม่ผ่อนเลย
ค่ะ มีมาตรการ
ค่ะ
ทีนี้กยศ
ช่วยเหลืออยู่นะช่วงนี้
เนี่ยมันปัญหามันอย่างนี้ครับ คือเขาก็ต้องฟ้องแหละกรณีนี้เพราะมันจะเกิน10 ปีเนี่ยมันมีปัญหา
อืม
ก็คือว่าขาดอายุความถ้าไม่ฟ้องเสียภายในอายุความเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับกยศเจ้าหน้าที่ก็จะซวยเพราะงั้นเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องฟ้องเพื่อรักษาอายุความตรงนี้ไว้เขาฟ้องศาลตัดสินพอตัดสินเสร็จปั๊บก็นู่นก็ตามกันอีก10
โอ้ ค่ะ
ปีนู่นน่ะ
อืม
เห็นไหมเจ้าหน้าที่ก็รอดเราก็ผ่อนไป
ค่ะ
ค่ะ
ป้า
ค่ะ
ทีมงาน
ค่ะ
ผู้ หนูดำทั้งหัวทั้งปากก็เลยมองหน้าไม่เห็นเลยเนี่ยแล้วก็นั่งอยู่หลังดำนะทีมงานเรานั่งอยู่ข้างหลังที่เสื้อดำนะมันยังอยู่ไหม
ค่ะ ก็ไม่ได้อยู่ในบ้าน ไม่ได้อยู่ในบ้านออกมาข้างนอกแล้วมานี่แหละมาส่งผักส่งหญ้าที่ตลาด
เอางี้ ยายตูมยายตูมยาย
อืม ฟังก่อนเด้อค่ะ
ค่ะ
ฟ
เด้อ
ังเด้อฟังเด้อครับยายนี่อยู่อำเภอหยาง
อ่า
ค่ะ
ล่ะนะเจ้าอยู่อำเภอหยาง
อยู่อำเภอเมืองนี่แหละค่ะ
อำเภอเมือง
อืม
ผู้เดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยจดชื่อนามสกุล นะลูกของยายอ่ะ
ค่ะ
นะลูกของยายเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ นะครับ
ค่ะเบอร์นี้แหละค่ะมันใช้เบอร์เดียวกันค่ะแม่กับลูกใช้น้ำกัน
ไม่ ยายฟังผมไม่ให้พูด
คุณยายฟังก่อนนะ
เดี๋ยวตอบเจ้าหน้าที่ผมหลังไมค์
อืม
นะครับแล้วก็
ค่ะ
เขียนใบงานส่งให้ผมเดี๋ยวผมส่งให้กยศติดต่อกลับไปนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ